นี่นะครับมาดูเกณฑ์เข้าตลาดหลักทรัพย์อันใหม่ที่ตลาดหลักทรัพย์จะทำการบังคับใช้ในวันที่ 1 มกราคม ปี 2568 นะครับ มีดังนี้ครับ เรื่องที่ 1 นะครับ ทุนจดทะเบียนครับ แล้วก็เรื่องของเกณฑ์กำไร ว่าด้วยเรื่องทุนจดทะเบียนเนี่ยถ้าเป็นจะเข้าตลาดหลักทรัพย์นะครับจะต้องมีทุนจดทะเบียนถึง 800 ล้านบาทครับจากเดิมมีเพียง 300 ล้านบาทก็พอ 800 ล้านบาทเนี่ยไม่ต้องจ่ายเต็มทุนทั้งหมดนะจ่ายแค่100 ล้านบาทก็พอ แต่ว่าจดทะเบียนไว้ให้ครบ 800 ล้านครับส่วนกำไรนะครับแต่เดิมเนี่ยมีกำไรแค่ปีสุดท้ายอยู่ที่ 30 ล้านบาท ก็พอแล้ว ตอนนี้ตลาดหลักทรัพย์ตั้งแต่ปี 68 ไปเนี่ยจะเข้าเซ็ตนะครับ จะต้องมีกำไร 75 ล้านบาท แล้วก็ต้องมีกำไรย้อนหลังไป 2-3 ปีเนี่ยกำไรสะสมนะครับ รวมกันอยู่ให้ได้ 125 ล้านบาทด้วย จากเดิมเนี่ยมีแค่ 50 ล้านบาทก็พอ ทีนี้ถ้าจะเข้าตลาดหลักทรัพย์ MAI นะครับ จากเดิมเนี่ยมีกำไรปีสุดท้ายแค่ 10 ล้านบาท ก็เข้าได้แล้ว ไม่ต้องมีกำไรสะสมเลย เปลี่ยนเป็นปีสุดท้ายต้องมี 25 ล้านบาท แล้วยังต้องมีกำไรสะสม 2-3 ปีหลังเนี่ยอยู่เกิน 40 ล้านบาทด้วย ถึงจะเข้า MAI ได้ครับ ส่วนทุนจดทะเบียนเนี่ยเพิ่มจาก 50 ล้านบาทให้เป็น 100 ล้านบาท เพียงแค่ว่า Paid Up Capital เนี่ยแค่ paid 50 ล้านบาทเหมือนเดิมก็พอครับ นอกจากนั้นยังมีเรื่อง Free Float ด้วย คือจะต้องมีเกณฑ์กระจายหุ้นตอน IPO เนี่ยให้มากกว่าเดิม จากเดิมที่กระจายหุ้นอยู่ที่ 15%ให้เพิ่มขึ้นเป็น 20%แล้วก็ถ้าเมื่อเข้าตลาดไปแล้วเนี่ยเกณฑ์กระจายหุ้นเนี่ยจากเดิมเนี่ยมี Free Float 25%ก็พอ ตอนนี้เพิ่มเป็น 30%ครับ เกณฑ์นี้นะครับจะมีความ tricky อยู่ด้านหนึ่งครับ ตรงที่ว่ามันมีตรงนี้ฮะกำไรสะสม ซึ่งเนื่องจากว่าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยบอกว่าเริ่มใช้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2568เนี่ยแปลว่าถ้าคนที่จะเข้าตลาดปีหน้า 2568 เนี่ยนะครับ จะต้องเตรียมกำไรสะสมมาแล้ว เพราะว่ามันต้องมีกำไรสะสมย้อนหลัง 2-3 ปีให้ได้ถึง 100 ล้านบาทสำหรับ MAI แล้วก็ถึง 125 ล้านบาทสำหรับตลาดหลักทรัพย์เซ็ตครับ แปลว่าต่อไปนะครับคนก็จะเข้าตลาดหลักทรัพย์ทั้ง MAI แล้วก็เซ็ตยากกว่าเดิมครับ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมปีนี้ถึงมีหุ้นเล็ก ๆ ที่พยายามวิ่งเข้าหนีเกณฑ์กันอยู่ครับผม เพราะฉะนั้นการลงทุนใน IPO ปีนี้ก็ต้องดูว่าตัวไหนเป็นยังไงด้วยครับรวยกว่าย่อมดีกว่าครับผม